สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับวันนี้ผมขออนุญาตท่านผู้ชมนะครับที่จะ นำท่านเข้าสู่บรรยากาศของ อดีต ก็ต้องพูดว่า อดีตมีความสำคัญต่ออนาคตแล้วก็ปัจจุบันควบคู่กันไปนะครับ อดีตของเราวันนี้ เราเริ่ม พูดถึงตัวเครื่อง Amplify เครื่องหนึ่งนะครับที่หลายท่าน เป็นนักสะสมเนี่ยอดไม่ได้ที่จะเก็บเอาไว้เป็นที่ระลึกนะครับเพราะว่า NAD หรือว่า New Acoustic Dimension นั้นก่อกำเนิดขึ้นมาพร้อมกับแอมที่ขึ้นชื่อว่า เป็นแอมเล็กที่ดีที่สุดในโลกและจำหน่ายขายดีที่สุดในโลกนะครับในช่วงนั้นที่ออกมาเมื่อปี 1978 ปลายปีนะครับจนถึงช่วงปี 1979 ช่วงนั้นนะฮะก็ ต้องบอกว่า สร้างประวัติศาสตร์อย่างน่าทึ่งเลยทีเดียวนะครับวันนี้เราเลย ต้องพาท่านผู้ชมเนี่ยกลับมาย้อนอดีตความหลังกันสักคืนหนึ่งนะครับที่เราจะพูดถึงแอมตัวนี้ พร้อมทั้ง เพื่อนพ้องของเขาที่ออกมาพร้อมกันนั่นก็คือ tuner แล้วก็เทปคาสเซ็ตนะฮะที่ออกมาพร้อมๆกันแต่ว่าตัว NAD 3020 นั้นนะครับ ผู้ที่ให้กำเนิดนั่นก็คือคุณ ผมอ่านตามสำเนียงของผมนะครับ Bjorn Erik Edvardsen นะครับท่านนี้เป็นคนออกแบบแล้วก็เป็นหัวหน้าหรือว่าเป็นเจ้าของก็ได้นะครับใน Department ของตัว Development Amp โดยตรงเพราะว่าเป็นคนที่มีความสามารถสูงมากในการออกแบบ Amplify แนวความคิดของ Edvardsen ตอนนั้นก็คือว่า เรา มี Amplify เนี่ยออกมาเยอะแยะมากแต่ว่า ก็ยังไม่มีแอมตัวไหนที่สามารถตอบสนองความต้องการของคนในระดับเริ่มต้นเล่น ให้มีความเป็น audiophile ไปในตัวนะครับ ในขณะเดียวกันข้อที่2ก็คือทำอย่างไรถึงเราจะนำเอาอุปกรณ์พื้นฐาน basic ที่มีอยู่ในท้องตลาดโดยทั่วไป ไม่ใช่ประเภท high grade ประเภทต้องคัดเกรดกันแบบสุดหวีดนะฮะประมาณนั้น เอามาวางเป็นวงจรที่ให้คุณภาพเสียงที่ดีได้นั่นก็คือแนวความคิดของเขา เขาจะทำให้แอมเครื่องนี้เนี่ย เป็นแอมที่ไม่ต้องมีกำลังขับสูงแต่มีอัตราการสวิงที่ดีแล้วก็สามารถที่จะเล่นกับแหล่งโปรแกรมในยุคนั้นไม่ว่าจะเป็นแผ่นเสียงเทปคาสเซ็ต และ tuner ได้ครบถ้วนนะครับ อีกทั้งการออกแบบของ Edvardsen นั้นน่าสนใจตรงที่ว่า เขาอยากให้ คนเราเนี่ยนะครับใช้เงินได้อย่างสุขุมรอบคอบสุขุมคัมภีรภาพที่สุดก็คือ มีภาค Pre Out และ Main In ให้ด้วย นั่นก็หมายความว่า Integrated เครื่องนี้ เมื่อคุณต้องการที่จะเอาออกไป ให้ไปร่วมกับ power ตัวอื่นให้ทำงานที่มีพลังมากยิ่งขึ้นก็สามารถทำได้ คือจะใช้เฉพาะภาค pre อย่างเดียว หรือใช้แต่เฉพาะภาค power อย่างเดียวก็ได้นะครับ แนวคิดต้องถือว่าล้ำหน้ามาก ในทำนองเดียวกันกลับ หรือว่าผมจะเรียกว่ากลับกันก็ได้นะครับ ในทาง opposite ที่กลับกันตรงข้ามเลยก็คือว่า ต้องใช้อุปกรณ์ที่ประหยัดที่สุด แล้วก็มีคุณภาพสูงที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย cosmetic ต่างๆ รูปร่างรูปทรงหน้าตาของ NAD 3020 ที่ออกมาในตอนนั้นเนี่ยนะครับ ก็เลยดูค่อนข้างจะทึบดำขำนะครับ แล้วก็มีเสน่ห์อยู่ในตัวของมัน ถ้าเราพลิกไปดูด้านหลังนะครับ ก็จะเห็นว่าลักษณะการวาง ปุ่มเนี่ยนะครับช่องเสียบต่างๆเนี่ยแทนที่จะเป็นด้านเสียบตรงแบบนี้ก็จะเสียบลง เหมือนกับงาน professional นะครับ เสียบลงให้มันสะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็เป็นวิธีการออกแบบที่ต่างออกไปนะครับ ที่ทางบยอนอีริกเอเวนเซนนะครับ ได้นำแนวคิดนี้ออกมา หลังจากที่ได้เครื่องต้นแบบแล้วนี่นะครับ เท่าที่ผม ทราบจากตัวแทนจำหน่ายในประเทศไทยตอนนั้นก็คือพี่ลานทิพย์นะฮะถวัฒศิลป์นะครับ ท่านก็เล่าให้ฟังว่า ตอนที่ออก NAD ใหม่ๆเนี่ยเอเย่นหรือตัวแทนจำหน่ายต่างๆเนี่ยนะครับ เป็นที่รู้จักมักคุ้นของทาง คุณเอเวนเซนหรือทางการตลาดของ NAD เพราะว่าทำลำโพง AR กันมาด้วยกันเก่านะครับ ก็ อาจจะพูดว่าเชิญประชุมร่วมกัน แล้วก็ปรึกษาหารือร่วมกันว่าได้มีการออกแบบแอม ขนาดเล็กประสิทธิภาพสูงเรื่องนี้ขึ้นมาเนี่ย ใครสนใจบ้าง ทำงานกันในรูปของสหกรณ์นะฮะ NAD ก็คือว่าอ่ะ ประเทศนี้จะเอากี่เครื่องประเทศนี้จะเอากี่เครื่องประเทศนี้เอากี่เครื่องคือเราก็คุยตกลงกันแล้วหลังจากนั้นเนี่ย ก็ไปจ้างโรงงานผลิตนะครับที่มีความสามารถตามที่ผู้ออกแบบต้องการเนี่ยนะครับผลิตออกมา แล้วก็มีการ QC กันก่อนที่จะส่งออกมา นี่ก็คือ ตำรับแรก ๆ ของการผลิตเครื่องเสียงโดยที่ไม่จำเป็นต้องตั้งโรงงานของตัวเองใหญ่โตขึ้นมา เพียงแต่ทำเป็นเครื่องต้นแบบนะครับ แล้วก็มานั่งเสวนาพูดคุยกันว่า อันนี้ชอบไหมชอบเรานำเสนอออกไปสู่ตลาดนะครับ แล้วก็ จะเอาสักกี่ตัวกี่เครื่องเนี่ยสั่งกันไว้เลย1ปีคุณจะขายสักเท่าไหร่นะครับ อันนั้นก็เป็นความน่ารักของ NAD นะครับทำให้เครื่องเนี่ยมีราคาไม่แพง ในปี 1978 จนถึงช่วงปี 1979 นะครับ โดยประมาณนะครับ ตอนนั้นก็ได้ออกวางตลาดในประเทศอังกฤษ แล้วก็ทั่วโลกสหรัฐอเมริการวมทั้งมาถึงเมืองไทยด้วยนะครับ หลังจากที่ 3020 ออกมาก็จะตามมาด้วยคัสเซ็ตเทปแล้วก็ตัว tuner ผมเข้าใจว่าตัวคาสเซ็ตเทปเนี่ยน่าจะผลิตที่ไต้หวันหรือประเทศญี่ปุ่นครับรวมทั้งตัว NAD 3020 รุ่นแรกก็น่าจะผลิตที่ไต้หวัน เพราะมีโรงงานที่มีศักยภาพพอที่จะผลิตตามที่คุณแอดเวนเซนแกต้องการนะครับ นี่ก็คือที่มาของ NAD 3020 รุ่นแรกที่เขียนว่าซีรีส์ 20 นะครับ มีการเปลี่ยนแปลงหน้าตากันบ้างตามสมควรแต่ว่าล็อกเดิมฮะอย่างเช่นว่าทำเป็นหน้าตาสีเงินบ้างให้มันดูสวยงามในบางตลาด แล้วก็บางตลาดก็จะเป็นลักษณะเหมือนกับตัว พลาสติกหรือโครงหน้านะฮะโครงหน้านี่จะเป็นพลาสติกมันวับสวยงาม บางทีก็จะออกมาเป็นที่เราเห็นกันโดยทั่วไปก็จะเป็นลักษณะของ โลหะนะครับ ซึ่งทั้งหมดเนี้ย ถ้าเราดูจากวงจรข้างในก็จะเห็นว่า มีการใช้อุปกรณ์ ที่เหมาะสมเท่าที่จำเป็นแล้วก็วางรูปแบบนะครับของวงจรเนี่ยค่อนข้างจะดีมากเลยทีเดียว แม้ว่าจะใช้อุปกรณ์พื้นฐานนะครับ ในส่วนของวงจรภายในนะครับท่านผู้ชมจะเห็นตัว เขาเรียกว่าเจ้าจานบินก็คือทรานซิสเตอร์จานบิน ซึ่งยุคแรกเท่าที่ผมจำได้ก็จะใช้ของมอนโตโรล่านะครับก็ถือว่าเป็นเกรดดีนะ คือทุกอย่างเนี่ยออกแบบมาแล้วเนี่ยนะครับ ขายในราคาตอนนั้นนะครับท่านผู้ชม 80 ปอนด์โดยประมาณ 80 ปอนด์ถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณสัก 3,000 กว่าบาทนะครับ ในบ้านเราตอนนั้นถ้าผมจำไม่ผิดเครื่องที่ผมไปซื้อน่าจะประมาณสัก 4,000 เองนะฮะ 4,000 เองนะฮะซื้อเล่นครั้งแรกมีความรู้สึกชอบมันมาก เพราะว่า นอกจาก แรงกระตุ้นที่นิตยสารทั่วโลกเนี่ยโหมกระหน่ำพูดถึงกันอย่างแบบไม่วางปากกาเลย คือต้องบอกว่ามันเป็นแอมป์ที่ดีมากในราคาที่ถูกมากด้วยนะครับ แล้วก็เสียงดีด้วยนะครับ อันนั้นก็ถือว่า ประสบผลสำเร็จอย่างงดงาม ประสบผลสำเร็จขนาดไหนก็ต้องบอกว่าตัวกองบรรณาธิการของนิตยสาร The Absolute Sound นะครับ ท่านก็ทราบดีว่า The Absolute Sound นั้นก็เป็น เจ้าตำนานในเรื่องของการวิพากษ์วิจารณ์เครื่องเสียงนะครับ high-end ทั้งหลายนะครับ ยกให้ NAD 3020 เป็น1ใน 10 สุดยอด Amplify ที่มีบทบาทสำคัญต่อวงการเครื่องเสียงของโลกตลอดกาล ถ้าเป็นหนังก็คือ หนังที่ทำรายได้สูงสุดและมีเกียรตินิยมตลอดกาลนะฮะ นี่คือเขาเรียกว่า เป็นอะไรที่แทบไม่น่าเชื่อว่าประสบผลสำเร็จถึงขนาดนี้นะครับนะฮะผมอยากจะให้ท่านผู้ชมนั้นพึงระลึกไว้เสมอว่า ไม่แนะนำ ให้ย้อนกลับไปเล่นแอมเก่าๆแบบนี้ ซีดีเก่าๆแบบนี้ เทปเก่าๆแบบนี้หรือ tuner FM แบบเก่าๆแบบนี้ เพราะว่ารักษาไว้ยาก ดูแลยากนะครับ ไม่เหมาะสำหรับคนที่ต้องการอะไรที่ทันสมัยจงเล่น NAD ในซีรีส์ 3020 นะครับ 3045 ใหม่ๆนะครับ ที่นำเสนอในเรื่องราวของสตรีมมิ่งหรือ Blue Sound อย่างนี้น่าจะเหมาะกว่า อย่าลืมนะครับ ไม่ได้แนะนำให้เล่น แต่ถ้าอยากจะเก็บจริงๆนะครับ แสวงหาเครื่องที่ดีๆ ปรึกษาโคไนท์ก่อนว่ายังซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของมันได้นะครับ